มะรุม มีชื่ออื่น ๆ ว่า ผักอีฮุม ผักอีฮึม มะค้อนก้อม ผักเนื้อไก่ มะรุม เป็นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในประเทศแถบเอเชีย เช่น อินเดีย ศรีลังกา และยังมีในเขตเอเชียไมเนอร์และแอฟริกา เป็นไม้ปลูกง่าย เจริญได้ดีในดินทุกชนิด ต้องการน้ำและความชื้นในปริมาณปานกลาง ขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ดและการปักชำกิ่ง งอกเร็ว ใช้เวลา สอง สัปดาห์ ต้นกล้าสูงประมาณ สิบถึงยี่สิบ เซนติเมตร มะรุมจัดเป็นพืชผักพื้นบ้านของไทย มีประโยชน์อเนกประสงค์ ทั้งทางด้านอาหาร ยา และอุตสาหกรรม เป็นไม้ยืนต้นที่โตเร็ว ทนแล้ง ปลูกง่ายในเขตร้อน อาจเจริญเติบโตได้มีความสูงถึง สี่ เมตร และออกดอกภายในปีแรกที่ปลูก ใบเป็นใบประกอบแบบขนนก ชนิดที่แตกใบย่อย สาม ชั้น ยาวประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ เซนติเมตร ออกเรียงแบบสลับ ใบย่อยยาว หนึ่งถึงสาม เซนติเมตร รูปไข่ ปลายใบและฐานใบมน ผิวใบด้านล่างสีอ่อนกว่า และมีขนเล็กน้อย ขณะที่ใบยังอ่อน ใบมีรสหวานมัน ออกดอกในฤดูหนาว บางพันธุ์ออกดอกหลายครั้งในรอบปี ดอกเป็นช่อดอกสีขาว กลีบเรียง มีห้ากลีบ กลีบดอกมีห้ากลีบแยกกัน ดอกมีรสขม หวาน มันเล็กน้อย ผลเป็นฝักยาว เปลือกสีเขียว มีส่วนคอดและส่วนมน เป็นระยะระยะ ตามยาวของฝัก ฝักยาวประมาณ ยี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร ฝักมีรสหวาน เมล็ดเป็นรูปสามเหลี่ยม มีปีกบางหุ้มสามปีก เส้นผ่านศูนย์กลางของเมล็ดประมาณหนึ่งเซน สรรพคุณของมะรุม ใบสด ใบมีรสเฝื่อน มีวิตามินซีและเอมาก ใช้เป็นยากินแก้โรคเลือดออกตามไรฟัน โรคเยื่อเมือกอักเสบ หรือใช้ใบสดตำนำมาพอกแผลสดช่วยห้ามเลือด เปลือกต้น มีรสร้อนเฝื่อน ใช้ขับลมในลำไส้ ทำให้ผายลม เรอ แก้ลมขึ้นเบื้องสูง คุมธาตุอ่อนๆ แก้ลม แก้ฝี แก้พยาธิ เป็นยาอายุวัฒนะ ต้มเป็นยากระษัย แก้หืดหอบ เปลือกสด นำมาตำและอม ถอนพิษเมาสุรา กระพี้ รสร้อนเฝื่อน แก้ไข้สันนิบาต เพื่อลม เปลือกลำต้นและรากใช้ต้มกรองกากเพื่อรับประทานน้ำเป็นยา ฝัก มีรสหวานเย็น ดับพิษถอนไข้ แก้ปัสสาวะไม่ปกติ ใช้ประกอบอาหารรับประทานได้ ราก มีรสเผ็ดหวานขม แก้บวม ช่วยกระตุ้นหัวใจ บำรุงหัวใจ บำรุงธาตุไฟ นำรากทุบพอแตก อมไว้ข้างแก้ม ดื่มสุราจะไม่เมา รากทำให้ความดันโลหิตสูง ทำให้หัวใจเต้นเร็ว นำมาปรุงเป็นยาบำรุงหัวใจ บำรุงกำลัง แก้บวม บำรุงธาตุไฟ บำบัดโรคท้องมาร ดอก มีรสจืด เป็นยาบำรุง ขับปัสสาวะ ขับน้ำตา เมล็ด รสจืดมัน แก้ไข้ แก้หอบ ตำพอกแก้ปวดตามข้อ แก้บวม บำรุงธาตุไฟ ดอก ตากแห้งชงเป็นชา หรือต้มรับประทานน้ำเป็นยา เมล็ด ใช้สกัดเป็นน้ำมันมะรุม น้ำมันจากเมล็ด ไม่มีสี กลิ่น และรส ใช้ทำยาขี้ผึ้งทาถูนวด แก้ปวดเมื่อย ปวดตามข้อ แก้ปวดลดไข้ บำรุงหัวใจ ใช้ทำเครื่องสำอาง น้ำหอม ปรุงอาหาร ประโยชน์ของมะรุม บำบัดโรคเบาหวาน รักษาโรคความดันโลหิตสูง ช่วยรักษาโรคมะเร็ง ช่วยรักษาโรคไขข้ออักเสบ โรคเกาต์ โรคกระดูกอักเสบ รักษาโรคมะเร็งในกระดูก รักษาโรครูมาติซึม รักษาโรคลำไส้อักเสบ ท้องเสีย ท้องผูก พยาธิในลำไส้ โรคทางเดินของลมหายใจ รักษาโรคปอดอักเสบ โรคตา แก้ไข้หัวลม เป็นยาบำรุง ช่วยขับปัสสาวะ ขับน้ำตา ต้านอนุมูลอิสระ เพิ่มภูมิต้านทานให้ร่างกาย ช่วยบำรุงผิวพรรณที่แห้งให้ชุ่มชื่น ชะลอความเหี่ยวย่นของผิว ช่วยรักษาแผลสด ถูกมีดบาด ช่วยบรรเทาอาการเกิดสิว ช่วยลดจุดด่างดำหลังจากโดนแดด ใช้นวดศีรษะ รักษาราผิวหนัง บรรเทาอาการผมร่วง คันศีรษะ ช่วยรักษาผู้ป่วยโรคเอดส์ให้อยู่ในภาวะควบคุมได้ น้ำมันมะรุม ใช้หยอดจมูก รักษาโรคภูมิแพ้ ไซนัส ทางเดินหายใจ ใช้หยอดหู ฆ่าและป้องกันพยาธิในหู รักษาอาการเยื่อบุหูอักเสบ รักษาโรคหูน้ำหนวก ช่วยชะลอความแก่ ข้อแนะนำและข้อควรระวัง หากรับประทานใบ เนื้อในฝัก หรือดอกมะรุม ซึ่งเราใช้เป็นอาหารมานานเพื่อรักษาโรค ก็อาจทำได้ แต่อย่าหวังผลมากนัก และไม่ควรรับประทานในปริมาณมาก หรือติดต่อกันนานเกินไป ซึ่งอาจจะเป็นการสะสมสารบางอย่าง และอาจเป็นพิษได้ ดังนั้นควรระวังในการใช้ส่วนต่างๆของมะรุม ในสตรีมีครรภ์ คนที่เป็นโรคเลือดไม่ควรรับประทาน